อันนี้เรามาคุมผ้าเนื้อที่ประมาณ2 ไร่นะคะ ใช้เครื่องทุ่นแรง
ดูตรงนี้ก่อนนะ
รถคุมผ้ายาง ที่เราประดิษฐ์เองทำเองและใช้จริงในสวนแปลงนี้นะคะ
สายลอยม้วนได้
ตอนนี้บรรยากาศก็ครึ้มๆมีฝนตกด้วย
เนี่ยลองดูทางหลังก่อน
นี่เจ้าของสวน นี่เจ้าของรถไถ
อันนี้เมียเจ้าของรถไถ
อันนี้คนถ่ายนี่เป็นภรรยานะคะไม่ใช่เมียภรรยา ผ้าหมดพอดี ลุงผ้าหมดแล้ว
เอ้ามันไม่ติดเกาไอ้ไงล่ะ
บอผ้านี่ไม่ติดกาวหรอก
ว่าถ้าติดเกาไงมันจะได้ดังคู่อ่ะ โอ้ยนี่เงียบเปิดเปิดเงียบเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
หันหลังนี่ไปนู่นเหลียว
นี่เราทำการเปลี่ยนม้วนผ้ายางนะคะหมดแล้ว
ถอยไหม ถึงจะเหลือไปได้ทีเดียว
หนึ่งม้วน เราใช้ได้ประมาณ4 ร่องนะคะ4 ร่องครึ่งนี่1 2 3 4 ร่องครึ่งนะคะม้วนหนึ่ง ผ้ายาง
ถึงม้วนก็400 เมตรเลยเว้ย
อันนี้จากไร่ลุงหนึ่ง ประมาณเนื้อที่กี่ไร่ ที่เราคุมอยู่ตอนนี้
ได้ครึ่ง
ประมาณไร่ครึ่ง เนื้อที่ประมาณไร่1 ไร่นะคะ ประมาณ1 ไร่ครึ่ง เห็นบอกว่างั้นนะคะ
6 งาน ได้สองงาน
ให้ดูบรรยากาศที่สวนนะคะอยู่ตัวนี้อยู่จักราชนะคะสวนอยู่จักราช จังหวัดนครราชสีมาในหมู่บ้านหนองพฤกษ์ เป็นพื้นที่ที่ทำเกษตรกรทุกครัวเรือน เกือบจะทุกครัวเรือนนะคะ
เองขึ้นรถไถแต่ <laughs> ถนนกู
ตอนนี้ที่บ้านหนองพฤกษ์อำเภอจักราชก็มีฝนตกปล่อยๆนะคะแต่ก็ไม่มีปัญหาในการคุมผ้ายางนะคะ
ถึงก็เลยไปถึงกันก่อนทีนี้โคตรไปถึง
มันไม่นิ่งดิ
อันนี้ก็รอ
แกโจ๊กมานี่ก่อนนะ
ทำเลยทีนี้เดี๋ยวก็มาจัดการเอง
อันนี้
มันแบ่งบูทได้ถึงกันดีไหม เหยียบพยางได้ดีไหมฝั่งหนึ่งบูทร้อยอีก
เรามาทำการดูนะใบผานกบดินได้สวย เฟฟเฟฟเฟฟ ให้ดูชัดๆนะคะ
นั่นแหละ มันต้องงั้นเลย เข้าไปต่อ
โอเคค่ะ แล้วก็ ฝนเริ่มมาแรงนะคะเราก็จบการถ่ายทอดเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ